สวัสดีค่ะ วันนี้มาม่าป๊าป๊าและน้องปุณน้องปังจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกัน ตามไปดูกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูคลิปนี้กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องน้อง Pang Punn ด้วยนะคะ
ค่ะถึงแล้วนะคะ วัดพระญาติการามนะคะ นะคะ วัดนี้นะคะ ก็จะมีหลวงพ่อกั่นนะคะ ที่เป็นเกจินะคะ ดังในสมัยก่อนนะคะ นี่เลยเดี๋ยวเราจะพาไป ที่พระอุโบสถนะคะ แล้วก็วิหารหลวงพ่อกั่นนะคะ อันนี้เส้นทางการไป แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาไหว้ที่ศาลาพระเขมทัศสีนี้นะคะ นี่พระองค์ใหญ่ไปค่ะ เดี๋ยวเราไป ไปวิหารหลวงพ่อกันก่อน
กลับข้างในก่อนปะ
เอาตรงนี้ก่อนเหรอ
อืม
อ่าได้ แล้วเดี๋ยวค่อยไปวิหารอยู่ตรงนี้นะคะ
เปิดหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
เปิดมั้ง
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปจุดนี้กันก่อนละกันนะคะ
อ๋อเปิดเปิด
มา สวยมากเลยนะคะ พระองค์ยืนตัวองค์นี้นะ ตรงนี้นะคะ สวยมากๆ เดี๋ยว เข้าไปกราบ ศากยมุนีศรีอโยธยานะคะ องค์นี้สร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เลยนะคะ ไป เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆก่อนนะคะ ให้ป๊าป๊าไหว้ก่อน นี่ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน มาค่ะ เดี๋ยวเรามากราบหลวงพ่อไปพร้อมๆกันนะคะ ไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปกราบ พระในพระอุโบสถนะคะ เป็นพระประธานนะ แล้วก็ตอนนี้ทางวัดเขาก็กำลัง สร้างอุโบสถหลังใหม่อยู่นะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะ แบบหลังใหญ่มาก นี่ค่ะ อันนี้เป็นอุโบสถหลังเก่า สวยมากเลยทุกคน ภายในอุโบสถนี้นะคะ ก็ห้ามจุดธูปจุดเทียนนะคะ ใครที่ต้องการจุดธูปเทียนก็ด้านนอกนะคะ แล้วก็เข้ามากราบ องค์พระประธานด้านในนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน สวยอร่ามเลย ส่วนองค์นี้น่าจะเป็นพระพุทธรูปโบราณนะคะ เป็นปรางนาคปกนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เป็นเหมือนศิลปะตั้งแต่สมัยพวกขอมพวกทวารวดี อันนี้มาม่าข้อมูลไม่แน่ใจนะคะ แต่คือดูจากรูปทรงแล้วอะไรเงี้ยค่ะ สวยมาก เก่ามากๆเลย นี่ค่ะ สวยทองอร่ามมากๆเลยนะคะ เป็นพระพรหมนะคะ แล้วก็เป็นองค์พ่อปู่พระพิฆเนศนะคะ อันนี้เป็นรูปของ
บ่กัน
หลวงพ่อกันนะคะ เป็นรูปเป็นรูปเขียนเนาะ
อืม
รูปวาดสวยมาก นี่นะคะก็จะเป็นเหรียญนะคะ วัตถุมงคลของหลวงพ่อนะคะ มีนางพญาด้วย แล้วก็เป็นเหรียญนู้นเลย เห็นหรือเปล่า ว้าว เป็นเหรียญต่างๆนะคะ ใครที่ไม่เคยเดินทางมานะคะ กราบหลวงพ่อกั่นที่วัดพระญาตินะคะ คนในพื้นที่จะเรียกกันวัดว่าวัดพระญาตินะคะ หรือว่าเรียกกันอีกชื่อนึงก็คือ วัดพญาติการามนะคะ นี่ เดินทางมาไหว้กันได้นะคะ อยู่ที่อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยค่ะ มาพาไปชม ด้านหลัง สวยมากๆเลยค่ะ รอบๆโบสถ์ก็จะมีรูปนะคะ รูปของวัตถุมงคลที่เป็นหลวงพ่อกันท่านปลุกเสกแล้วก็สร้าง เยอะแยะมากมายเลยนะคะ นู่นนู่นติดเต็มทุกเสาเลย ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น บาตรน้ำมนต์นะคะ ใครมาก็สามารถมา เอาน้ำมนต์ตรงนี้นะคะ ดื่มหรือว่า พรมหัวได้นะคะ พรมศีรษะได้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ นี่เลย จะมี อะไรเหรอ
ที่มันเป็นเหมือนขอ อะไรแบบ
ฮะ
แบบขอ อะไรสักอย่าง
อ๋อ คือ อันนี้เหมือนเป็นความเชื่อนะคะ แบบประมาณว่าใครที่ต้องการที่จะมาอยากให้อะไรสำเร็จอะไรแบบนี้ค่ะ อยาก เราอยากให้สิ่งที่เราคาดหวังหรือว่า หวังอยู่ประสบความสำเร็จก็จะเขียนใส่กระดาษมานะคะ แล้วก็เอามาสอดไว้ใต้ฐานพระหรือว่าใต้หลังองค์หลวงพ่อกันแบบนี้นะคะ อันนี้หม่าม้าก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะทุกคน <laughs> ไม่เคยทำเหมือนกัน
น้ำมนต์ใหญ่
อืม อันนี้บาตรน้ำมนต์ใหญ่เลย น้ำมนต์ ตำรับหลวงพ่อกันเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ เปิดได้ไหม เปิดได้หรือเปล่า เปิดไม่ได้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาน่าจะมีก๊อกเปิด รองน้ำออกไปอีกที อาจจะเปิดได้นะคะ เพราะว่าไม่มีตัวรอง น่าจะเปิดด้านบนแหละ เป็นน้ำมนต์ของ ต้นตำรับของหลวงพ่อกันเลยนะคะ อันนี้นะ แล้วก็เขาก็จะแบ่งมาใส่โอ่งทางซ้ายแล้วก็ทางขวา ทางนู้นก็มีค่ะ ป้าหยอดตู้ทำบุญแล้วใช่ไหม
เออ
เวลาเข้าวัดนะคะ ส่วนใหญ่อะให้ แนะนำให้ใส่พวกตู้ค่าน้ำค่าไฟนะคะ ชำระหนี้สงฆ์นะคะ นะคะ ถ้าแบบมีสร้างอุโบสถด้วยก็แนะนำให้ใส่นะคะ การใส่ค่าน้ำค่าไฟก็จะช่วยให้เราแบบว่าสว่างไสวไม่ติดขัดนะคะ ชำระหนี้สงฆ์อะไรที่เคยแบบเป็นหนี้เป็นหนี้พระพุทธศาสนามาอะไรเงี้ย ไม่ราบรื่นติดขัดต่างๆก็จะช่วยให้ดีขึ้นนะคะ ทำบุญสร้างโบสถ์บูรณะโบสถ์ก็เป็นบุญใหญ่ค่ะ ยกชะตา ยกแบบ ยกเขาเรียกว่าอะไรอะ ยกชะตาเราให้ดีขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ ใครดวงตกอยู่อะไรแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่บูชาวัตถุมงคล เช่าวัตถุมงคลนะคะ ร่วมทำบุญนะคะ สร้างโบสถ์หลังใหม่นะคะ แล้วก็บูชาวัตถุมงคลได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ เป็นวัตถุมงคลตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ถึง หกสาม นี้ค่ะ สมทบทุนเพื่อสร้างอุโบสถนะคะ มีเลทนะคะ หัวเลท เอ้อ เลทเลย เป็นเลทเลย ปีต่างๆ ตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด นะคะ มีปี สี่สี่ ด้วย ใครสนใจก็ลองเข้ามาชมได้นะคะ ร่วมทำบุญสร้างอุโบสถด้วยกันค่ะ ป้าทำบุญใส่ตู้สาธุอันนี้เป็นอะไรอะคะ
อันนี้จะเป็นหุ่นพยนต์ค่ะ
เป็นหุ่นพยนต์
ภาพยนตร์
อืม
เราเอาไว้เฝ้าตู้อาจารย์ปีกอาจารย์ลอยปลุกเสก
อ๋อ
ของอาจารย์ปีกับอาจารย์ลอยเลยใช่ไหมคะ อ๋อ หนูเคยมีองค์เล็กอยู่องค์นึง ใส่กระเป๋าตังไว้ แล้ว
ไปต่างจังหวัด
ไปต่างจังหวัดแล้วคือองค์
ในนั้นมันมีพวกเหรียญพวกแบงก์ก็เลยทำไปแวะปั๊มน้องๆเล่นดนตรี
แล้วเหรียญ ให้น้องอ่ะ น้องเขาเล่นดนตรีอยู่
ก็เลยยกให้ทั้งกระเป๋าเลย
ยกให้ไปทั้งกระเป๋าเลย ก็ไปเลย หนูแบบโอ้
เสียดาย
เสียดายเหมือนกันค่ะ <laughs> ใช่ ขนลุกเลย ไม่ได้ทิ้งนะ พาเข้าไปกราบสรีระสังขารของหลวงพ่อเฉลิมกันนะคะ หลวงพ่อท่านได้มรณภาพไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อะค่ะ เข้าไปกราบข้างในกัน
ใช่เลย
นี่ค่ะพระอาจารย์ หลวงพ่อนะคะ ท่านก็เป็นเกจิอีกท่านหนึ่ง ของอยุธยาเรา ตอนนี้สรีระสังขารท่านยังไม่ได้พระราชทานเพลิงศพนะคะ ก็จะรอให้อุโบสถหลังใหม่เสร็จก่อนน่าจะอีกประมาณ สองถึงสาม ปีราวๆนี้ เข้ามากราบก่อน
สวน
ธรรมชาติ หลวงพ่ออั้น
มีขวอัน
มีพระแม่กวนอิม พระแม่กวนอิมไม่เคยเห็นพระแม่
อืม ฝนก็ลง
มันตก
พระพรหม มีกศนด้วย โอ้ มีพระสังกัจจายน์มีพระศิวลีอยู่ข้างใน เหรอ
สำหรับอุโบสถหลังใหม่นี้นะคะ เริ่มก่อสร้างน่าจะตั้งแต่ปีประมาณ สองห้าหกสอง หรือ สองห้าหกสาม เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ ยังดำเนินการก่อสร้างอยู่เรื่อยๆนะคะ ทุกๆวันเลย แล้วก็ทางวัดนะคะก็ยังมีนะคะให้ร่วมทำบุญนะคะ สร้างอุโบสถหลังนี้อยู่ด้วยนะคะ ใครที่มาเที่ยวนะคะ มาไหว้หลวงพ่อกันก็อย่าลืมมาทำบุญร่วมกันสร้างอุโบสถหลังนี้ไปด้วยกันนะคะ คาดว่าอีกจะเสร็จอีกประมาณ สองถึงสาม ปีข้างหน้านี้ค่ะ ถ้าใครได้มีโอกาสมานะคะ ร่วมทำบุญได้เลย หรือว่าจะเช่าบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเฉลิมก็ได้นะคะ อ่ะสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะมาทำบุญร่วมกันที่วัดนี้ได้ค่ะ วัดพญาติการามจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราลากันไปที่ตรงนี้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องน้อง Pang Punn ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ